ในระหว่างที่ลอยจะดูกระดุมเสื้อ เม็ด เป็นอะไร
เดี๋ยวผมจะไปเชิญประธานนะครับ
อบตเว้ยคนละเอาตากแดดด้วยค่ะ อันนี้มันต้องไหลดิ
โอ้ถอยหลังหน้าอกเอาหน้าอกลงเขาหน้าอกเขามันบ่เป็น ก็บ่ขาเลยน่ะตามระเบียบพัก
กรุณามองหน้าท้องครับ
ลูกเสือคนไหนที่ รู้สึกว่าตนเองจะ เป็นลมนะครับ ก็ให้บอกเพื่อนๆข้างๆนะครับ ถ้าไม่สบายจริงๆก็บอกนะครับ ลูกเสือต้องแข็งแรงนะครับรออีกสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้ ท่านประธานในพิธีกำลังเดินทางมานะครับ มือลง ตามระเบียบพัก ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ถวายพวงมาลาจุดธูปเทียนถวายพวงมาลา พระบาทสมเด็จ พระมหาธีรราชเจ้า พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอกราบเรียนเชิญครับ กองลูกเสือปัญญานุกูลทั้งหมดแถวตรง วันทยาฮัด มือลง ตามระเบียบพัก ญานุกูล เตรียมตัวร้องเพลงถวายราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ถอดหมวก กองลูกเสือปัญญานุกูลทั้งหมดนั่ง
ไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรงศรี พระมหา มงกุฎเกล้า จอมมาวี ทรงปราณีต่อ บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ ศาสนา สั่งสอน สัพ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสง ศพสมัย พระคุณนี้ จากสถิต สนิทใน ดวงหทัย ด้วยรา ไม่คาด
นุกูล ลุก สวมหมวก กองลูกเสืออุบลปัญญานุกูลทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กองลูกเสืออุบลปัญญานุกูลทั้งหมดแถวตรง วันทยาหัน มือลง ตามระเบียบพัก
ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือที่รักทุกนาย วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งของลูกเสือไทยอีกวันหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ที่ทรงมีคุณูปการพระองค์ท่านเสด็จสวรรคต ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันวชิราวุธ เพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน แห่งพระผู้พระราชทานกิจการลูกเสือไทย ในโอกาสวันสวรรคต ในวันนี้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตและคำปฏิญาณของลูกเสือ และจงร่วมมือร่วมใจให้กิจการลูกเสือไทย มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปตลอดกาล สมดังเจตนารมณ์ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผู้ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยต่อไป
กองลูกเสืออุบลปัญญานุกูลทั้งหมด มือลง ตามระเบียบพัก มือลง
พี่ออน ต้อมต้อมต้อมค่ะต้อมเขาต้อมเขา เออ
เก็บอะไรก็เก็บได้แต่ถ้าใครเก็บเงินได้เอามาให้ครูนะครับ
แน่หลังจากเก็บ แยกถุงพลาสติกแยกขวดให้เรียบร้อย ถุงพลาสติกขวดพลาสติกแยกเรียบร้อย
ยังไงเนาะ
เก็บด้วยเก็บด้วยไม่ใช่เดินไปพี่ลูก
หยิบขยะหยิบขยะนี่แอล
หยิบขยะหยิบขยะได้แล้วแล้วแล้วอย่าทำ
ขยะขยะขยะนะพ่อนะขยะนะ
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสียงน่ะ
นี่
ครับผม
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ขยะขยะเอ้ยเจ้าภาพเนี่ยเอ้ย
หาเกียนเนี่ย
เอาไม่เตี๋ย พอสั่งภาพแล้วแล้วมันมาจับเราจับคนนี้ก็
ยังมีแหงบอ โอ้ย
ว้าว คนใจบุญอ่ะ เออด้านนี้มันเก็บที่อันกินไรไม่เก็บเนาะ นี่ขนมกินไหม
อย่างนี้ต้องเป็นขนมปัง
ต้นครับเอาขนมมาให้
อ้าวเมื่อกี้กูออกวิดีโอบ่
ครับ
ไอ้ยะ อ้าวรถใหญ่ลูกรถใหญ่ ระวังระวัง มาปะตอมา โอเค นี่นี่นี่เฮ้ย อันพีดมาเอาแน่นี่
วันนี้ผมสมัครเรียกของเขาว่าเนี่ย เรียกเนี่ยอันเรียกอัน อยู่อัน เฟซบุ๊ก
นี่ลูกนี่เก็บไปแน่โอ้ยเก็บไปจะสร้างรถสูงบวกกินก็ได้อะเก็บเพิ่น เฮานี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆได้นี่
ไอ้บุญ
เออได้บุญเอาปัญญาอ่อนเก็บให้ปัญญาดีหนู นี่เออไปพี่ ย่างที่เรา
บักจิมมี่ บักจิมมี่
จิมมี่จิมมี่ จิมมี่จิมมี่ ขึ้น
พ่อไปทาย พ่อต้นมันทายพ่อต้น
ครับ
รถรถนะลูกรถนะลูก
ต้น ต้นมาพาของพ่อเลยต้น
ไปกาฬสินธุ์ได้เลย
ไปเดี๋ยวอยู่กับหลวงพ่อกัน
ไปกาฬสินธุ์ก็ไป
เดี๋ยวทำจ้า เอาก็มึง
เอ็มเก็บนี่เอ็มนี่เก็บ รถมารถมาเฮ้ย
เรื่อง
สูบยาวอ่ะ
บอกแม่
เพียนที่เด้อเพียนที่เด้อ
เมื่อวานต้นพาขา บอกเด้อ
ไปพ่อ